นี่คือพี่ต่อ
สวัสดีครับ
The Baristro หรืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันหลากหลายเหลือเกิน
<laughs>
และคราวนี้บอกเลยว่าเหมือนมาญี่ปุ่นจริง ๆอะไรของพี่กระสันสร้างสรรสร้างอะไรอีกแล้ว
ครับ
เห็นเซเลบทุกคนมาเชียงใหม่ทำไมถึงแบบต้องมาหาพี่ต่อทุกคนเพราะอะไร
โอ้ รู้จักกันต่อๆอย่างเงี้ยเป็นทอดๆครับใช่ครับว่าโอเคเราอาจจะเพราะเราเปิดร้านกาแฟเวลาใครมาเขาก็เอ้ยไปหาพี่ต่อสิอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปากต่อปาก แล้วถ้าทำไมถึงแบบเน้นแต่สาวๆเพราะอะไรทำไมสาวๆเผื่อแบบผมเป๊กเป๊กเพื่อนต่อมาได้อะไรเงี้
จริงๆผมต้อง <laughs> โอ้ไม่ใช่ต้องเป็นต่อเพื่อนเป็กดิ
ยไม่ได้หรอ บอกก่อนดีกว่าว่ามีแบรนด์อะไรบ้างเพราะเมื่อกี้ผมพูดไปก็อาจจะไม่หมดเพราะว่าพี่สร้างเยอะมาก
<laughs> ครับ จริงๆต้องบอกว่าแบรนด์แรกที่เราสร้างเริ่มต้นก็คือโรติกูนะครับกูฟิวชั่นโรตีแอนด์ทีใช่อันนี้เปิดมา10 กว่าปีแล้ว
อืม อืม อืม
หลังจากสร้างโรติกูปุ๊บเราก็เห็นโอกาสมันตอบโจทย์เราค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเป็นคนเริ่มชอบถ่ายรูป
อืม
ชอบแต่งบ้าน
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าจริงๆแต่ร้านโรติกูมันไม่ตอบโจทย์จริงๆว่า เวลาเราอยากแต่งร้านสวยๆเนี่ยมันไม่สามารถแต่งได้เพราะว่านมข้นหวานหรือว่า
อืม
เด็กหรือว่าจากการที่เราพยายามจะแต่งแล้วมันโดนลูกค้าปัดแตกเพราะว่าส่วนใหญ่คนไปเพื่อกินมากกว่าถ่ายรูปพอเสร็จปุ๊บเราก็เลยเกิดไอเดียแล้วรู้สึกว่าร้านกาแฟเนี่ยเป็นร้านที่จริงๆเราสามารถดีไซน์มันได้ค่อนข้างเยอะทุกอย่างมุมแสงหรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มที่จะมองร้านกาแฟแล้วก็ตัดสินใจเปิดสาขาแรก
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
สาขาแรกก็คือ The Baristro
บาริโซใช่ครับอยู่ที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอพี่
ใช่ ใช่ครับ
5 ปี The Baristro มี8สาขา
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือทำไมคนที่อยู่กรุงเทพคนกรุงอย่างเราจะกินกาแฟ The Baristro ไม่ได้
เราแค่อยากสร้างอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่ให้มันมีอะไรที่มันพิเศษเพราะว่าจริงๆต้องบอกเราตัวพี่เองเนี่ยเกิดกรุงเทพก็จริงแต่เราย้ายมาอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่เด็กื
อ ม
แล้วเรารู้สึกว่าเราหลงรักเชียงใหม่มากๆใช่
อืมผมก็ไม่รู้เลยว่าพี่เป็นคนกรุงเทพนะเนี่ย
คนกรุงเทพใช่ครับพอเราพาคนมาทุกคนก็จะชอบบอกว่า เชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนหมายถึงเมื่อก่อนนะครับก็จะบอกว่าเฮ้ยร้านกาแฟที่สวยกาแฟจะไม่อร่อยส่วนร้านกาแฟที่อร่อยร้านก็จะไม่ค่อยสวยใช่
อืม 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 ไม่สวย
มันก็เลยยิ่งทำให้เราเห็นโอกาสว่าจริงๆถ้าเราสามารถประยุกต์มันทั้งสองอย่างเข้าหากันได้มันน่าจะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวขึ้น
อืม อืม
พอบาริสโตเสร็จก็เป็นทรานสิต
ทรานสิตเมก
Number 8ใช่ครับพอ Transit Number 8เป็นปุ๊บก็ มี Component
เดี๋ยวคอมโพเนนต์
ใช่ครับ The Component Demand จากนั้น
นิมาน
Component ก็มา Blue Coffee
ฉะนั้นก็คือ4แบรนด์เกี่ยวกับคาเฟ่หมดเลย
ใช่ไหมหมดใช่ครับ
แล้วคือ The Baristro ยิ่งแยกออกมาอีก 8 สาขาอีกทำให้มันแตกต่างกันหมดอะพี่แล้วไม่เหมือนเดิมก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ครับคือต้องบอกว่าจริงๆคอนเซปต์แรกเนี่ยเราเคยคิดอยู่แล้วตั้งแต่เปิดสาขาแรกว่าเรามีความใฝ่ฝันที่เราอยากเปิดให้ครบ9สาขา
วันนี้คือ The Asian Style นี่คือสาขาที่ 8
แต่ใช่ครับ
อีกนิดเดียวพี่
ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ที่เราคิดอยู่แล้วว่าเราจะสร้างสาขาที่8เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด เพื่อสร้างให้คนรู้จักเรามากที่สุด
แล้วแต่ละสาขาทำไมต้องแตกต่างกันหมดปกติแล้วแต่ละสาขาเนี่ยคือเขาก็จะแบบเหมือนกันทำให้เราอ่ะจำได้ว่า The Baristro คือคอนเซปต์อะไรขาวกับไม้
คือต้องบอกว่าจริงๆคอนเซปต์ในการสร้างร้านเราอะครับ base แรกครั้งแรกเราสร้างเพราะความชอบนะครับก็เป็นต้นไม้เขียวอยู่ในโครงการจริงใจมาร์เก็ตซึ่งเขาเน้นธรรมชาติ
อ๋อก็กลมกลืนไปกับ
ใช่พอสาขาที่2ปุ๊บใช่ครับเป็นนิมมานเหมินเรารู้สึกถึงความเป็น
location
hipster modern เราก็เลยทำให้มันดู modern ด้วยการเติมมินิมอลเข้าไปขาวขึ้นจากนั้นพอสาขา3เรามาริมปิงเราก็เริ่มขยายพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้นนั่นจะเป็นเริ่มสาขาแรกที่เราเริ่มความเป็นสัจจวัสดุ
อ๋อ โอ้สาขานี้บูมขึ้นเยอะเลยนะ
พอ ใช่ครับปิงริเวอร์เป็นสาขาที่ทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้น
เพราะอะไร
เราคิดว่าน่าจะเป็นมุม signature แรกครับที่เป็นมุมแม่น้ำที่เรามีโต๊ะไปตั้งตรงแม่น้ำปิงมันทำให้เรารู้สึกว่า
จริง
signature ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ตอนแรกเราสร้างมาเพื่อเราก็เห็นจาก Pinterest อะครับแต่เราก็ประยุกต์ให้มันดูเป็นเชียงใหม่เพราะว่าตรงนั้นมันก็มีความเป็นเชียงใหม่ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเกิดความรู้สึกว่าการจะสร้างคาเฟ่ให้ดีเนี่ยในมุมมองเราอ่ะมันควรจะสร้างให้กลมกลืนกับบรรยากาศโดยรอบเพราะว่าคนมาใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเกิดเราไปสร้างให้มันดูแตกแยกคนมันจะไม่อิน
แต่ละแสดงว่าแต่ละ location น่ะเราก็เลยไม่เลือกที่จะเป็นแบบคอนเซปต์เดียว
ใช่จนมาสาขาสุดท้ายเนี่ยจริงๆเรามองว่า มันอยู่ในประกอบช่วงโควิดที่เรามองว่าจริงๆอ่ะคนไทยอ่ะจริงๆชอบไปเอเชียมากที่สุดญี่ปุ่นบ้างเกาหลีบ้างหลักๆมันจะมีมา2ประเทศเนี่ยหลักๆยิ่งเวลาเราไปดูบางทีเราอยู่ในเชียงใหม่เองเรามองเห็น feeling บ้านเชียงใหม่ล้านนาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยหลังนี้มันเหมือนญี่ปุ่นเลยเราก็เลยเกิดไอเดียที่อยากจะสร้างขึ้นมาแต่เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะทำไงให้มันแตกต่างเราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อความเป็นของบาริโซคือวัสดุเราก็เลยเริ่มที่จะหาวัสดุที่มันแปลกขึ้น ประหลาดขึ้นแล้วก็เน้นดีไซน์ความเป็น modern ขึ้นเพื่อ add เข้าไปแล้วก็เพิ่มเข้าไปให้มันเกิดความเป็น modern บวกกับวัฒนธรรมทั้งสี่ เข้าหากัน
จริงแล้วพี่ต่อแบบสร้างในมุมต่างๆแต่ละที่ไม่เหมือนกันและใช้วัสดุแปลกแตกต่างไปที่สำคัญคือวัสดุต่างๆนานาก็ไปหาเองและทำเองเลือกทำเองหมดเลยอ่ะ
ใช่
ก็มีสถาปนิกแบบเขียนแบบนิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างเป็นมาจากมันสมองของพี่หมดเลย
ได้ครับ ใช่ครับเราก็ช่วยหา
ฉะนั้นก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มาที่ชอบที่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็ให้พี่ต่อพาทัวร์หน่อยละกัน
ครับ ได้ครับ
ถามเลยแล้วกันว่า The Baristro Asian Style สาขาที่ 8 เนี่ยที่รู้สึกว่าอยากทำให้มันใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
มันเริ่มต้นยังไงได้ที่มาแล้วคอนเซปต์คืออะไรสร้างกี่เดือน
พอมันเป็น Asian เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสาขาที่เราอยากสร้างให้มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นสูง ญี่ปุ่นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นคือปราสาทเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราไปปราสาทญี่ปุ่นหรือเมืองจีนมันจะต้องขึ้นเนิน
เนอะ
พอขึ้นเนินไปเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่คนเวลาจะไปญี่ปุ่น ไปเมืองจีนสิ่งแรกที่นึกถึงคือหิน หินธรรมชาติ หินภูเขาที่มันตั้งขึ้นมา จะเห็นว่าเรามีหินทั้งหมดเยอะมาก
ผนัง
เรามีหินภูเขานะครับใช่ทางเดินเราเป็นหินแกรนิตพ่นทรายนะครับในอาคารจะมี cobblestone นะครับ ทางเดินตรงนั้นจะเป็นหินลาวานะครับใช่
เฮ้ยนี่คือถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่จำแนกหินขนาดนี้ใน
ใช่ครับ
เนาะแต่ที่ขาดไม่ได้คือทางเดินเหมือนเข้าประตูโทริอิไม้ๆหน่อยต้องเข้ามา
ใช่ครับมันจะต้องมีไม้เป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นพอสาขานี้มันเราตัดสินใจเราได้ที่มาปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าเราโชคดี จริงๆ เจ้าของที่ติดต่อเรามาทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 เราตัดสินใจว่าโอเคลองไปดูก็ได้ เพราะเราจริง ๆ แผนมันยังไม่เกิด แต่พอมาดูแล้วเรารู้สึกว่าเออกับเนินที่มันอยู่พอดีเนี่ยมันถูกใจเราพอดีเราก็เลยเกิดการตัดสินใจว่าโอเคจะทำ ใช่
เห็นไหมพี่แพ้ location อ่ะคือผมรู้สึกเหมือนกันนะเข้ามาแล้วมันคือเหมือนปราสาทที่ญี่ปุ่นเลยไอ้ตรงต้นไม้ด้านหลังมันกำลังพอดีอ่ะ
ใช่ครับ สาขาเนี้ยเราเริ่มจริง ๆ ต้องบอกว่าเราเริ่มตัดสินใจที่จะก่อสร้างประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วเราเริ่มออกแบบตอนเดือนประมาณธันวาเบ็ดเสร็จตั้งแต่เริ่มออกแบบ แล้วก็ก่อสร้างเสร็จใช้เวลาประมาณ 5 เดือนครึ่ง
ฮะ
ใช่ครับ
พี่
5 เดือนครึ่ง
ไอ้ปราสาทญี่ปุ่นนี่5 เดือนครึ่งเสร็จเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมันเร็วได้ขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเรามีทีมงานค่อนข้างเยอะ ในที่เนี้ยเราใช้ทีมงานทั้งหมดประมาณเกือบ 10 ทีม
สถาปนิกทั่วไปยังมีปัญหาผู้รับเหมาที่หาไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ของพี่คือสร้างมาเยอะจนรู้สึกว่าอ่ะหยิบทีมไหนก็ได้มาแล้วก็ให้รู้มือกันแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ เราก็โชคดีว่าเรามีทีมของเราค่อนข้างดี เรารู้ว่าทุกอย่างเรามีมากกว่า 1 ทีมเกือบทั้งหมด ยกเว้นช่างไฟเท่านั้นเองที่เรามีทีมเดียว
โอ้โหไปต่อ
จริง ๆ ถึงบอกว่าการสร้างเพราะเรายอมรับว่าเราเมื่อก่อนจริงๆ เราเป็นคนแต่งบ้านตั้งแต่เล็กๆละ แต่มันก็อ่ะพูดจริงๆมันก็เห็นแค่คนรอบข้างได้เห็น แล้วทุกคนก็จะชมว่าเฮ้ยบ้านแม่งสวยว่ะมันอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสนุกกับมันเพราะว่าพอเราสร้างมา ยิ่งเราสร้างคนยิ่งอินกับมัน แล้วคนก็รู้สึกว่ามันเป็น inspiration ให้กับหลาย ๆ คนว่าโอเค การสร้างร้านจริงๆมันมีอะไรมากกว่าในนั้นใช่ครับ
นั่นเป็นอย่างนั้นจริง เพราะว่าผมก็เป็นชีวิตอย่างพี่จริง มันมีความสุขที่แบบเออได้สร้าง แต่วันเนี้ย
ใช่
เราได้สร้างร้านที่คนอื่นชอบเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอ้โหแค่นี้เราก็ฟินแล้วนะพี่นะ
ใช่ครับ Asian ต้องบอกว่า Asian เนี่ยมีทั้งหมด 2 โซนนะครับ โซนแรกจะเป็น speed bar นะครับก็คือจะเป็นเน้นเครื่องดื่มทั่วไปขนมเบเกอรี่นิดหน่อยนะครับแล้วก็โซนที่ 2 จะเป็น slow bar ซึ่ง slow bar เราก็จะแบ่งเป็น 2 phase phase แรกคือกาแฟ drip นะครับแล้วก็เฟส 2 ก็คือมัทฉะเราเริ่มศึกษาเรื่องชาเขียวเยอะขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าคนกินชาเขียวเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่แล้วมันก็สอดคล้องกับ slow bar พอดี
โอเคไม่งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันว่า speed bar slow bar เป็นยังไง แต่เท่าที่ดูแล้วข้างหน้าเนี่ยคือเหมือนญี่ปุ่นมาก แต่มันมีความ modern
เราเติมวัสดุที่มันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็การสะท้อนแสงให้มันดู modern ขึ้น เพราะว่าการใช้ไม้เยอะเกินไปใช้วัสดุหินเยอะเกินไปมันมีความแข็ง เราก็เลยต้องการหากระจกหาอะไรที่มันสะท้อนแสงได้เราจะมีการเติมบล็อกแก้วที่พื้นเพื่อทำให้มันดู
อื ม
modern ขึ้นแล้วไม่ดูรู้สึกว่าซ้ำซากหรือจำเจ
ทุกอย่างคือไอเดียพี่หรือว่าเป็นแบบสถาปนิกผู้ช่วย
สถาปนิกส่วนหนึ่งแล้วก็แต่วัสดุส่วนใหญ่เราจะเป็นคนติดต่อหามาเองมากกว่า
อืม แต่ที่อะไรที่มันเหมือนเดิมและให้คนจำก็ยังมีนะเช่นแบบเคาน์เตอร์เนี่ยของ The Baristro ก็จะใช้เป็นแบบเหมือนอลูมิเนียมจะปกติเขาจะล้อเข้าข้างในนะอันนี้ผมว่ามันล้อจากตรงตัวเคาน์เตอร์ออกมาข้างนอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเหมือนแกนทางเข้าเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าทางเข้าก็เป็นอลูมิเนียมแต่เป็นเหมือนประตูเสาโทริจากไม้จะเป็นอลูมิเนียมแทนเพิ่มความ
เนี่ยใช่ครับ
modern เข้าไปนี่
ใช่ครับ
ความคิดพี่ต่อสุดยอด
พอเป็น speed bar เราก็รู้สึกว่า
อืมอืม
มันเป็นมุมแรกที่เข้ามาจะเห็นว่ามันเป็นภูเขาหินภูเขาเราอยากให้คนรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่นให้มันรู้สึกเหมือนเข้ามาในปราสาท
เป็นบาร์ อืม อืมอืมจริงเหมือนใช้วัสดุ outdoor มาอยู่ใน indoor
ใช่ครับถูกต้องสตูทุกอย่างเราทำใหม่ขึ้นมาสร้างออกแบบมาใหม่หมดเลยโต๊ะเราใช้อะคริลิกใส
อืม อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งมาก
เราใช้อะคริลิกใสหนา 2.5 เซนเพราะเราต้องการในเมื่อเรารู้สึกว่าพื้นเราสวยเพื่อจะเวลาลูกค้าจะถ่ายรูปหรือนั่งมองสามารถมองพื้นเราได้
อืม
งานไม้ของเราส่วนใหญ่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ในร้านเราจะใช้ไม้สักเท่านั้นนะครับ
นี่ อ๋อ
เพราะข้อดีของไม้สักคือสีสวยแล้วก็ลายเส้นชัด
อืม อืม
แต่เราเนี่ยพอมันเป็นบาริโซเนี่ยเราจะค่อนข้างเน้นสีธรรมชาติ
อืม
เราจะใช้แค่แว็กซ์เคลือบผิวโดยที่ไม่ใช้ทำสีเลย
อืม อืมแค่นั้นเอง
ใช่ครับแค่นี้เอง
ออกมาเนียนมากแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยตัวละเท่าไหร่อะถ้าเขาอยากจะซื้อกลับไปบ้าน
ประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 บาทต่อตัวครับ ใช่ครับ
เห็นว่าเป็นวัสดุธรรมชาติแต่ราคาไม่ธรรมชาติกับเราเลยธรรมชาติลงโทษมากอันหนึ่งที่ตัดจากความธรรมชาติมันคือเนี่ยที่เป็น
ใช่ครับ
character ของ The Baristro
ครับสแตนเลสเนี่ยอย่างที่บอกว่าสาขานี้เราก็เลือกใช้สแตนเลสที่หนาเป็นพิเศษเพราะเราต้องการให้มันนิ่งไม่ให้เกิดการบุ๋มหรือว่ายวบยาบของตัวสแตนเลสเพราะฉะนั้นเวลาเคาะเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงความแข็ง
อืมขอสัมผัสหน่อยสิ เออจริงว่ะพี่
ใช่ครับ
นี่คือ detail ใน The Baristro Asian Style ที่มีมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่คุณเห็นนะ
ครับผม ครับ
อ่ะก็คือทั้งวัสดุธรรมชาติเอ่ยแล้วก็ตัวสแตนเลสนี่เอ่ยนะนอกเหนือจากนี้ความพิเศษก็คือเมนูของเขาซึ่งแตกต่างกันยังไง speed bar กับ slow bar
ยังเห็นว่ากาแฟ speed bar เนี่ยเราจะเน้นค่อนข้างเราจะเลือกใช้เครื่องที่มันต่ำไม่สูงเพื่อให้บาริสต้ากับคนได้ interact กันได้มองเห็นการทำงานได้ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่เราก็จะเน้นกาแฟพวกอเมริกาโน่เน้นกาแฟที่มันเป็น
อืม อืม
basic แล้วก็มี add signature ไปแต่สาขาตรง
อืม
speed bar เราจะมีขนมเค้ก
โดยไม่มีอาหารจานหลักหรือ main dish เลย
ใช่ครับที่นี่เราใช่เพราะเรารู้สึกว่าคนมาเนี่ยกลิ่นสำคัญบรรยากาศสำคัญ
คาเฟ่คือคาเฟ่ อืม อืมอืม
ในเมื่อเราต้องการให้คนลิ้มรสกาแฟที่แท้จริงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามยกตัวอย่างถ้าเราเสิร์ฟกะเพราหรือเสิร์ฟของที่มันมีรสจัด
อืม
มันจะไม่คนกินกาแฟเนี่ยดื่มกาแฟแล้วไม่ได้รสชาติที่แท้จริง
แต่ว่า slow bar ผมว่าแจ่ม มันนิ่งขึ้นเยอะเลยนะหมายถึงแบบอันนั้นก็คือแบบเป็นหินหินรู้สึกว่าอยู่ในถ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ออกมาตรงนี้เปิดเหมือนเข้าชานอะไรสักอย่างพี่ชานบ้าน
ใช่ครับ พอมันมีความเป็นญี่ปุ่นนะครับ เราก็เลือกใช้หินแกรนิตธรรมดาเนี่ย แล้วก็เอาไปพ่นไฟ ให้ความรู้สึกเหมือนหินญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าเวลาไปพิธีชงชาหรือว่ามันก็จะมีโต๊ะหินธรรมชาติสวยๆนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ
ที่มันสวยน่านั่ง ฉะนั้นเดี๋ยวนั่งแบบเจาะเมนูเลยดีกว่าว่าที่นี่เมนูอะไรเขาเด็ดบ้าง
ได้ครับ
ครับพี่ต่อ
ความเก๋ของเรา slow bar คือจริงๆเราจะมีแก้วอยู่2สี ซึ่งแก้ว2สีให้รสชาติที่ไม่เหมือนกัน
<laughs> มันจะเป็นไปได้ไงบ้าบอ
มันคือหลักวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง
แต่กลิ่นมันหอมมันเหมือนมีความนอกจากโกโก้ไอก่อนนะนี่มันเหมือนมีความบ๊วยอ่ะ
ใช่มันคือสาเกเลมมันคือ
คล้ายๆกลิ่นสาเกแบบร้อนๆด้วย
ใช่ครับ
สุดยอด ไม่เข้มเลยอ่ะดีอ่ะ feel ของแบบกาแฟคั่วอ่อนแบบบางๆแต่ว่ามีรสแบบนุ่มลึกอ่ะ
ใช่
ไม่รู้บอกไม่ถูก มันก็มีความชามีความซีอิ๊ว มีทำไมมีหลายอย่างมากเลย
ใช่มัน complex มากคราวนี้ลองชมพู
เฮ้ย เปรี้ยวนำมาเฉย
ถูกต้องครับใช่เลย แก้วสองสีเนี่ยถูกออกแบบให้ รสชาติต่างกันด้วยสมองคือสมองเราเมื่อเห็นสีชมพูหรือสีที่มันออกร้อนแรงขึ้นจะเปิดรับรสได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นพอเรากินแก้วขาวเราจะรู้สึกว่ามัน smooth มัน balance มันกลมๆแต่พอมาเจอสีชมพูมันจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเปรี้ยวนำรสชาติชัดเจนกว่า
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงในความคิดพี่ผม
มีวันหนึ่งตอนที่เราส่งพนักงานไปแข่ง ชิงแชมป์ประเทศไทย เราก็ไปนั่งศึกษาแล้วก็รู้ว่าแก้วกาแฟเนี่ยตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อ drip แล้วมันทำให้รสชาติต่างกันโดยที่จริงๆตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องออก2สีซึ่งเขามีแค่2สีผลสุดท้ายพอเราได้ลองชิมเราเกิดความรู้สึกตกใจเฮ้ย
รสชาติไม่เหมือนกัน ต้องเป็นแก้วทรงนี้ไหม
มันทรงอื่นอาจจะได้แต่ปัญหาคือทรงเนี่ยจริงๆเนื่องด้วยมันทำให้มันครอบจมูกแล้วก็ดื่มความพอดีมันทำให้เรารับรู้รสแล้วก็ได้กลิ่นได้ชัดกว่า
ใช่มันก็จะได้กลิ่นที่ฟุ้งไปทีเดียวแล้วก็รสชาติที่มาเต็มๆไม่เคยคิดเลยว่าทำไมต้องแก้วนี้ตอนแรกก็รู้สึกว่าแก้วอะไรว่าเหมือนแจกันเข้าใจแล้ววันนี้ เกิดมาเพื่อให้ คนดื่มกาแฟคอกาแฟงง
<laughs> ให้งง
มาถึงโซน slow bar ชาเขียว
ใช่ครับ
กลุ่มลูกค้ามีเหรอ
มีครับจริงๆต้องบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยอินกับชาเขียวเยอะขึ้น เราก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่าแล้วอย่างเชียงใหม่เนี่ยมันไม่มีบาร์ชาเขียวที่คนสามารถนั่งดูคนทำได้จริงๆจัง
ก็เลยเชื่อมโยงกันแบบนี้ว่าเป็น slow bar เดียวกันไปเลย
ใช่
ยาวๆทั้งกาแฟแล้วก็ชาเขียวด้วย ตรงนี้มันมีเมนูเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์มาก เราควรจะเลือกกินอะไรกินไม่ถูก
คือต้องบอกว่าจริงๆของชาเขียวเราก็จะแบ่งเป็นหลักๆ 5 ตัว แล้วก็มีโฮจิชะตัวหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะแบ่งประเภททั้งหมดเป็น 5 ประเภท ประเภทแรกคือ Ice with Milk ก็คือเป็นชาเขียวใส่น้ำแข็ง
ชาเขียวกับน้ำแข็ง
แล้วก็ใส่นม
แค่นั้นแล้วก็นม
ประเภทที่ 2 คือ Ice No Milk ก็คือเป็นชาเขียวเหมือนกัน แต่ไม่มีนมแต่ใส่น้ำแข็ง ส่วนตัวที่ 3 เป็น Cold with Milk ก็คือเป็นถ้วยที่ไม่ใส่น้ำแข็ง แต่ยังเป็นส่วนประกอบของนมอยู่ มีส่วนนมเป็นส่วนประกอบอยู่
ก็คือคนแบบคือแบบไม่กินเย็นนะ
เย็นเราถ้วยไปแช่ freeze ให้มันเย็น ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยลองจับถ้วยดู
โอเค ว้าว
ส่วน Cold No Milk ก็คือเป็นชาเขียวแช่เอาถ้วยไปแช่ freeze แต่ไม่ใส่นม แต่เป็นแค่ชากับน้ำเฉย
ก็คือ 5 อย่างละ
ๆใช่แล้วก็ชาเขียวร้อนใช่
ขนมอะไรที่จะมาคู่กับการดื่มด่ำชาเขียว
จริง ๆ ต้องบอกว่าตัวที่คอนเซปต์จริง ๆ ถ้าญี่ปุ่นจริง ๆ มันจะเป็นวาราบิโมจิเป็นเหมือนขนม traditional ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ที่เวลาเราไปร้านชาเขียวส่วนใหญ่จะมีเสิร์ฟแล้วก็จะมีพวกโมจิ เพราะมันคือสิ่งที่มัน relate กันอยู่แล้วว่าเป็นโมจิไส้ชาเขียวกับไส้สตรอเบอรี่แต่เราก็จะมีตัวชีสเค้กชาเขียวที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่ชอบชีสเค้กเพราะทุกวันนี้คนก็ชอบชีสเค้กค่อนข้างเยอะ
อันนี้ Cold with Milk
ใช่ครับ อันนี้ Cold with Milk ลองเชิญดูครับ
มันเยี่ยมมาก รสชาติมันเข้มข้นมันเป็นชาเขียวที่ดูแพงกลิ่นมันไม่ได้หวานมาก มันดันรสแบบละมุนพอดีแล้วถูกดึงนมมาทำให้รสชาติมันกลมกล่อมกว่าเดิม
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าทำไมเขาต้องกินกับชาเขียว มันเหนียวคอเนี่ย มันกินง่ายๆมัทฉะยูสุดูซิว่าสาย
<laughs>
sparkling กับชาเขียวจะเข้ากันอย่างไร ได้นะสดชื่น คนให้เข้ากัน ชาเขียวกับยูสุก็เข้ากันเฉยเลยอะชาเขียวที่ขมเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ตัดขนาดนั้น แต่มันดันกลมกลืนไปกับตัวยูสุได้ เออ ไม่น่าเชื่อ มันสบายมากเลยพี่มันมีช่องแสงที่แบบรู้สึกว่านั่งสบายลงตัวแสงธรรมชาติอะไรเงี้ย มุมนี้คือการออกแบบของพี่
ใช่ครับ
คิดไว้ยังไงบ้าง
ก็คือพอมันเป็น slow bar เรารู้สึกว่าแสงธรรมชาติมันก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบหนึ่งนึกออกไหมครับแต่อาคารนั่นด้วยมันความกว้างมันใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเราก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงให้แสงมันลงมา เราก็เลยตัดสินใจทำช่องแสงข้างบน
แต่ถ้าการทำช่องแสงข้างบนพี่ยังไม่รู้หรอกว่ามันลงมาแล้วแล้วมันจะสวยอย่างที่คิดหรือเปล่าเลยอะไรเงี้ย
ใช่จริงแล้วต้องบอกว่า
มันจะแสบร้อนไปไหม
เราปรับค่อนข้างหลายรอบมาก ครั้งแรกช่องแสงเรากว้างมาก เรานั่งไม่ได้เลยมันร้อน
โอ้แซบเลย
พอเสร็จเราก็ต้องลดไซส์ลง จนลดไซส์ลงมาครั้งแรกเราคิดจะทำแค่ผลไซส์แสงก็ลงมาน้อย มันก็ไม่ตอบโจทย์อีก ผลสุดท้ายเราเลยรู้สึกว่าเราก็ต้องแคบในส่วนที่มันพอเหมาะ แล้วก็จากนั้นเราก็เลยใช้เป็นซิงโคไลท์มันเป็นวัสดุประเภทหนึ่งที่เป็นพลาสติกกับแก้วผสมกัน เพื่อป้องกันการตกแตกและความทนทานมากกว่า เราก็เลือกใช้แบบขุ่นเพื่อให้แสงมัน soft
แล้วก็ประมาณ 11 โมงเที่ยงช่องแสงพอดีเลยครับถ่ายรูปสวยมาก
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างที่เป็นวัสดุที่น่าสนใจก็คือ
บล็อกแก้วใช่ครับ
บล็อกแก้วไม่เคยเห็นพวกคาเฟ่แล้วทำบล็อกแก้วกับพื้นมาก่อน
อย่างเราพอเรามองว่าการเป็นบล็อกแก้วเนี่ยถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่สวย แต่เราก็ต้องคิดดีไซน์กันอีกว่าเราจะทำยังไงให้มันดูเกิดการสะท้อนให้มันมากขึ้น เราเลยทำการติดสติกเกอร์ไปข้างใต้บล็อกแก้วก่อน เพื่อให้เวลาแสงสะท้อนจากข้างบนเนี่ยลงมาโดนสติกเกอร์สีเงิน แล้วมาสะท้อนขึ้นมาบนบล็อกแก้ว
แล้วมันก็จะได้อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ครับ เพราะเราก็วัสดุมันก็คือความเก๋ของเราใช่ครับ
ก็เลยเกิดมุม Instagrammable ครับ
ก็คือจริงๆเรารู้สึกว่าจริงๆ Starbucks เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จถูกปะแล้วเรารู้สึกว่า Baristro เรามาถึงจุดนั้นหรือยัง คือเมื่อไหร่ก็ตามยกตัวอย่าง ถ้าเราไปตั้งข้าง Starbucks แล้วเรายังสู้เขาไม่ได้ ส่วนแบรนด์เรายังแข็งไม่พอ เราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ ถ้าเรายังสามารถอยู่กับเขาได้โดยที่เราไม่ได้ด้อยไปกับเขา ความฝันของฝันพี่ก็คือไปนอกประเทศ
เข้าใจแล้วมันเป็นเหมือนจุดสิ้นสุดของ9สาขานะเป็นสาขาที่9แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่
9 ต้นใหม่ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้ามาตั้งแต่ปีที่2ละ ก่อนที่เราจะเปิดสาขาที่9เนี่ยเราถึงสร้างสาขานี้ใหญ่ที่สุด เพื่อเราต้องการเปิดแบรนด์ awareness ให้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นมันคือการสร้างเพื่อให้คนเห็นภาพ Baristro คืออะไร Baristro มีคุณภาพยังไง การดีไซน์เป็นยังไง พอเราสร้างตรงนี้จนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าโอเค คนเข้าใจเราละ โปรเจกต์ที่9เราถึงจะเกิด
โหมาคุยกับพี่แล้วมันได้พลังจริงนะ มันแบบกระสันสร้างแล้วมันไม่ได้สร้างแต่ สถานที่แต่มันคือสร้างแรงบันดาลใจด้วยเนาะในมุมผมนะว่าพี่มาไกลมากแล้วถึงสาขาที่8พี่ว่า ตัวเองมาไกลหรือยัง
ก็เราก็ต้องยอมรับว่าเรามาไกลเยอะมาก เพราะจริงๆ ตอนที่เริ่มเปิด Baristro เป็นครั้งแรกที่พี่เริ่มดื่มกาแฟ เราแค่คิดว่าแต่ละก้าวของเราเราจะก้าวไปยังไง แต่พอใจมันเร็วเร็วมาก เร็วจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่คิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้ในเวลาแค่ 5 ปี สำหรับคนที่เริ่มต้นกินกาแฟ
ใน5ปีอะไรที่มันเป็นกลยุทธ์ของพี่ที่มันสามารถทำได้ในวันนี้
เราเชื่อว่าจริงๆ ร้านกาแฟเครื่องดื่มมันคืองานบริการเนาะ งานบริการสิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้ของร้านธุรกิจคาเฟ่งานอาหารมันมาเชื่อมโยงกับ 3 ส่วน 1. บรรยากาศ 2. คุณภาพต่อให้บรรยากาศสวยแค่ไหนก็ตามถ้าคุณภาพไม่ดีคนจะไม่เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็อย่างที่ 3 คือความรวดเร็วจะเห็นว่าที่นี่ใช้พนักงานเยอะมาก เครื่องดื่มเมนูแต่ละอันไม่ได้รอนานการบริการต้องมาพร้อมความรู้สึกสบายแล้วก็รวดเร็ว
ผมก็จะตามพี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตามมารอดูสาขาที่9ที่ยืนเคียงข้างลูกพี่อย่าง Starbucks แล้วก็สำเร็จไปในระดับ นานาชาติอินเตอร์ละกันยังไงวันนี้พี่ต่อขอบคุณมากครับพี่ต่อ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ของดีๆมีที่นี่ The Baristro ครับ Asian Style ยังไงก็ลองมากันนะครับ แล้วก็ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบ
ได้ครับ
ข้างหน้าจะไปที่ชอบที่ชอบ ที่ไหนอีกก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe และ YouTube ด้วยนะครับพี่ต่อกด YouTube กดไลค์ของผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับครับผม
ฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งกิ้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 งได้นะครับ กับ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบครับ